สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะครับเป็นเนื้อนวโลหะเต็มสูตรนะครับแต่เหรียญนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผมเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ก็จะมาให้ชมความสวยงามนะครับผมว่าลักษณะพิมพ์เล็กนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็อันนี้เนื้อนวะนะครับกล่องก็จะ เล็กกว่า รุ่น นวะที่เป็นกล่องใหญ่นะครับผม กล่องจะเล็กกว่าพิมพ์เล็กจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับอันนี้กล่องเล็กอันนี้กล่องใหญ่ นี่นะครับก็จะต่างกันพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก ก็สำหรับ อันนี้เป็นกล่องนะครับผมก็เหมือนย่อขนาดจากกล่องใหญ่ลงมานะครับผมเหมือนกันแล้วก็กำมะหยี่ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับเหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับขนาดเราก็จะเห็นว่า จะเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่ นะครับผม ก็ความสูงอยู่ที่ 2.9 เซนนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับก็เป็นพิมพ์ทรงจำปีแบบนี้ก็ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะคล้ายๆกับ รุ่นรับขวัญศิษย์นะครับผมนี่นะครับแต่ว่าซุ้มนั้นจะมีความแตกต่างกันอันนี้ก็ซุ้มจะสูงกว่านะครับแล้วก็เหมือนย่อส่วนมาจาก พิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ ลักษณะ หูเหรียญนะครับผมหูเหรียญก็เหมือนพิมพ์ใหญ่เลยนะครับผมก็เป็น พิมพ์ลายกระหนกแบบนี้นะครับหูเหรียญนะครับ แล้วก็ซุ้มด้านข้างก็จะมีลวดลายนะครับผมลวดลายตรงขอบนะครับ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะมี ใบหน้าแบบนี้นะครับ จมูกโด่งนะครับผมแล้วก็ มีความเข้มขลังดุดันนะครับก็เป็น หน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่านะครับ จะคล้ายกับใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับผมคล้ายกันนะครับ ลักษณะท่าทางการยืนนะครับผม แล้วก็ขอบต่างๆนะครับก็เหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับก็คือบล็อกขอบด้านนอกนะครับเหมือนกับพิมพ์ใหญ่ย่อส่วนลงมานะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนื้อนวะนี้นะครับก็จะผิวออกสีทองๆนะครับผมก็เป็นนวะโลหะเต็มสูตรนะครับ น่าจะแก่ทองคำด้วยนะครับก็เลยทำให้เหรียญออกสีทองๆแบบนี้นะครับถ้าเราเอียงเหรียญดูนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นสีทองนะครับสีทองแบบนี้นะครับ นี่นะครับสีทองเลย นี่นะครับ นี่นะครับด้านข้างเหรียญนะครับ พื้นหลังเหรียญก็จะเป็นผิวเรียบๆนะครับเป็นผิวเรียบๆเหมือนกระจกนะครับผม เงาเหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับกระจก แบบนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญนะครับก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหลงนูนอยู่ด้านบนนะครับเหมือนกันเลยนะครับ จากการปั๊มขึ้นมาชื่อข้างบนก็เขียนว่าลาภผลพูนทวีทรัพย์กลับมานะครับผมแต่ตัวอักขระจะเล็กนิดนึงนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีภาษาจีนนะครับผม ภาษาจีนอยู่ตรงด้านข้างตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านขวานะครับ ด้านซ้ายเนี่ยนะครับภาษาจีนก็แปลเป็นไทยนะครับก็เทพเจ้าประทานพรนะครับผม ส่วนด้านขวานะครับผม ด้านขวาก็ เทพเจ้าย่อมตอบแทนคนขยันหมั่นเพียรนั่นเองนะครับผมด้านขวานะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจักรนารายณ์นะครับผมเป็นเทพสัตราวุธนะครับผมตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็นกระบองใหญ่นะครับแล้วก็จะมีกระบองเล็กอยู่ตรงกลางของท้าวเวสสุวรรณนะครับส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นวชิราวุธของพระอินทร์นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นดวงตาพญายมราชนะครับผม ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้เป็นเชือกของอารวกยักษ์นะครับผม ตรงเชือกของอารวกยักษ์นะครับจะไม่เหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับผมพิมพ์ใหญ่จะเป็นลายไขว้นะครับผม อันนี้ก็คือวงขดมาแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นคู่ แต่พิมพ์ใหญ่ก็จะมีลายถักของเชือกด้วยนะครับอันนี้ไม่มีลายถักนะครับ นี่นะครับไม่เหมือนกันส่วนภาษาจีนนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเปลี่ยนเรื่องร้ายกลายเป็นดีนะครับผม แล้วก็ด้านขวานะครับตรงใต้วชิราวุธนะครับก็จะเป็นภาษาจีนนี่นะครับก็สมหวังดังใจคิดนะครับผม นี่นะครับ ส่วนตรง ภาษาจีนที่อยู่ตรงใต้ของดวงตาพญายมนะครับก็เป็น คำแปลเป็นไทยนะครับก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม ส่วน ด้านขวานะครับตรงใต้คำว่าตรงใต้เชือกอารวกยักษ์ตรงนี้นะครับก็เป็นภาษาจีนที่แปลว่า สมความปรารถนาทุกประการนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงใต้ภาษาจีนก็จะมีหมายเลขโค้ดของเหรียญนะครับผม สำหรับเหรียญนี้ก็จะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะครับสำหรับนวพิมพ์เล็กนะครับสร้างเพียง564เหรียญเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เลขหลัก200กว่าๆนะครับก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็เขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับผมจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับเจริญทรัพย์นะครับผม พุทธศักราช2563นะครับผม นี่นะครับลักษณะของผิวเหรียญนะครับก็จะออกสีทองๆแบบนี้นะครับก็จะมีความ เรียบนะครับของพื้นผิวนะครับแล้วก็อักขระ ที่นูนขึ้นมานะครับจากการปั๊มนั่นเองนะครับผม ดูโดยรวมของเหรียญนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ การวางอักขระยันต์ต่างๆ แล้วก็วชิราวุธ แล้วก็อาวุธต่างๆนะครับ ของเทพศาสตราวุธทั้ง5นะครับ ผมก็มีความลงตัวนะครับในเหรียญนะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ ก็มีความสมมาตรกันทั้ง ทุกๆด้านนะครับ ทุกๆมุมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ดูโดยรวมแล้วเหรียญก็มีความ สวยงามนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็มีการ ตัดขอบที่ตรงนะครับผม ตัดตรงเลยนะครับ ไม่มีการตกแต่งขอบนะครับ ก็คือ ตัดผิวก็จะเป็นผิวแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ ตัดแล้วก็ตรงแบบนี้นะครับ ก็จะมีรอยฉีกขาดนิดหน่อยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ รอยฉีกขาด นิดหน่อยรอบเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ ดูแล้วก็จะเป็น สีทองทองแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น นวโลหะเต็มสูตรนะครับผม นะครับ แก่ทองคำนะครับผมก็ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามก็สำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับ พิมพ์เล็กนั่นเองครับ เนื้อนวโลหะเต็มสูตรนะครับ สำหรับรุ่นเจริญทรัพย์โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าการทำซุ้มพิมพ์เล็กนะครับ ผมว่าทำได้สวยนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นซุ้มดอกจำปีนะครับ ที่ ดูสมมาตรกันนะครับ นี่นะครับ ก็คือลักษณะองค์กับรูปเหรียญนั้นมีความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ ผมว่าสวยนะครับผมสำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับ ไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมปี 63 นั่นเองนะครับ ก็เหรียญสร้างปลายปี 63 นะครับ แล้วก็ เปิดให้บูชาในปี 64 นั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรุ่นสั้นๆ ว่าเจริญทรัพย์ 64 นะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นที่ไปที่มานะครับ ส่วนสำหรับเนื้อทองคำ แล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ 3 รายการเนื้อบนก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกอีกนะครับผม ก็ในวาระแรกไปแล้วก็วาระที่2ก็จะเป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผม ในงานพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม ประจำปีนะครับผม นะครับ ก็ 28 กุมภาพันธ์เนาะ แล้วก็ เดือนมีนานะครับ ก็ พุทธาภิเษกอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ก็พุทธาภิเษกเดียวนะครับสำหรับ3เนื้อบนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความพิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นเจริญทรัพย์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกท่านเช่าหามาบูชากันนะครับ ไม่ได้นวะพิมพ์ใหญ่ก็นวะพิมพ์เล็กก็ยังดีนะครับ ผมก็สำหรับเหรียญเล็กนะครับ ก็เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ผมสำหรับเลี่ยมเหรียญ เหมาะกับสร้อยที่เส้นไม่ใหญ่มากนะครับ ผมก็ ถือได้ว่าเป็น ความเหมาะสมที่ลงตัวนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวชิราวุธที่อยู่ด้านหลังก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของเทพสตาวุธนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สิ่งไม่ดีนะครับภูตผีปีศาจคุณไสยอวิชชาต่างๆนะครับที่เป็น สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับผมก็ วชิราวุธ ทุกอันนะครับผมที่รวมกันอยู่ตรงนี้ก็สามารถปัดเป่าพยันตรายไปในทุกๆด้านนะครับผมก็ถือได้ว่าเหรียญนี้เหรียญเดียวก็ถือว่าพุทธคุณนะครับครอบคลุมนะครับผมครอบจักรวาลนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับอีกเหรียญที่เป็นมงคลนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านได้สร้างออกมานะครับแล้วก็ในการนำเทพสตาวุธต่างๆมาประทับลงบนเหรียญจำปีนะครับก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่ นำเทพสตาวุธมาประทับลงบนเหรียญแบบนี้นะครับก็ รุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็เป็นรุ่นแรกนะครับผมนะครับ นี่นะครับเพราะในรุ่นจำปีรุ่นอื่นๆนะครับก็จะมีอักขระยันต์ต่างๆนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปแต่สำหรับรุ่นเจริญทรัพย์นะครับก็เป็นรุ่นแรก ที่มีการนำเทพสตาวุธมารวมกันนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สุดยอดแล้วก็มีความเข้มขลังนะครับผมก็อยากแนะนำให้ทุกท่านนะครับเช่าหามาบูชากันไว้นะครับผม ก็จะได้มีของดีไว้คุ้มกายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับวันนี้ก็เอาเหรียญสวยๆงามๆมาให้ชมกันนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับผมเดี๋ยวก็จะนำคลิปใหม่มาให้ท่านชมกันต่อไปอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ